โอเคนะครับ
อ่ะมิกครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาร่วมงาน
ครับ
Central Sanrio Character Fair 2023 นะครับก็ดีใจมากได้มาร่วมงานกับตัวละครในวัยเด็กที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กนะครับก็ใครสนใจก็มาซื้อกันได้ครับสินค้ามากมายครับ
อ่า อืม ครับส่วน
อย่างมิกเป็น big fan ตัวไหนพิเศษ
ตัวไหนเรามีชื่นชอบอะไรไหมลูกตัวไหน
เอาจริงว่าชอบสุดก็ Hello Kitty นะ
อ๋อเหรอ
จริงแล้วเรามาก็เป็นแบทมารุ
อ๋อ
เออ
อย่างเงี้ย
เออ
ยุคมิกเป็นแบบไหนเป๋าตังปะ
ยุคผมเป็นปากกาแล้วก็มีแบบ
อุ้ย
หัวเป็น
เป็นหัวเป็น
อ่า
นั่นแหละตอนเด็กมีเยอะแล้วพี่สาวก็เป็นพี่สาวชอบคุโรมิมาก
เออ
อืมอืม
เต็มบ้านเลยครับอืม
อย่างวันนี้ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับมี paint ผ้ามีถุงผ้าอะไรด้วยอ่ะยังไงบ้างครับ
ครับ น่ารักดีนะแล้วเราก็รู้สึกว่า พอมีถุงผ้าจริงๆแล้วช่วงนี้เราก็สนับสนุนการใช้ถุงผ้าเนาะเพราะว่าลดโลกร้อนกันครับแล้วก็เขาให้มีให้ทำเป็นแบบเหมือน printing อะ
อ่า
printing ลายลงไปอย่างเงี้ยก็เหมือน customize ของตัวเองผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีแล้วก็ถ้าใครสนใจก็มาร่วมกิจกรรมกับเขาได้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับอืม
มันฮีลใจมันย้อนใจไปถึงวัยเด็กอะไรยังไงบ้างไหม
จริงเพราะสมัยเราก็คือต้องรอคนหิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอสมัยนี้ก็คือเขา
เออ เออเนาะ
import มาให้เราเลยแล้วก็มีให้เลือกเยอะด้วยจริงๆแล้วอะอืมครับดีใจ
อย่างเมื่อกี้ไปเดินทัวร์มามีเล็งชิ้นไหนเป็นพิเศษ
เออ
ๆมีเล็งผ้าปูที่นอน Bad Bad Maru อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นแล้ว
เติมเต็มฝันวัยเด็กนี้เหรอ
จริงเติมเต็มฝันวัยเด็กแล้วก็มีแบบผ้าเช็ดตัวเล็กๆคือน่ารักมากก็แบบโอ้โฮอันนี้ต้องมีแล้วแหละครับ
เราต้องมีครบเซตเลยป่ะแบบนี้
ต้องมีครบเซตเป็นเซตเลยไหมมัน
ก็ต้องแล้วแหละจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวไป CF เลยไหมหรือว่ายังไงเลยไหมครับอันนี้เลยไหม
เดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วก็ CF เลยครับเนี่ยแต่ว่าอยากสัมกับพี่ก่อนไง
อ๋อ
เออนี่เลือกแบทแมนมารูเพราะว่าคิดว่าเรา
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ไป
character เหมือนแบทแมนหรือเปล่า
อื
คิดว่าตัวไหนคือแบบ
ม
character เราสุด
เออเหมือนกับคล้ายๆเรา
คิตตี้ก็ไม่น่าจะใช่ละ
เออไม่ใช่
เออ
ปอมๆแล้วก็มาคุ
ปอมปอม
เพราะ
ริน
อ๋อ
อะไร
ผมว่ามันน่ารักดีอะดูแบบ
ปุย
กลมๆอะฮะเออ
อืมอ่ะให้ฝากหน่อยครับเชิญชวนหน่อยของงานนี้ครับ
ครับผมก็ฝากมาด้วยนะครับผมใครที่ชอบตัวละครของ Sanrio นะครับไม่ว่าจะเป็น Hello Kitty เอย Batman Maru เอย Kuromi เอยหรือว่าเจ้าไข่ขี้เกียจที่แบบกำลังดังช่วงนี้นะครับใครสนใจก็มาร่วมซื้อกันได้ที่งาน Central Sanrio Character Fair นะครับ2023ครับผม
อ่ะ
ที่อ๋อที่ไหน
ที่นี่
โอ๊ย
ที่นี่ด้วย
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับชั้น1เขามีงานตั้งแต่วันที่5ตุลาคมนี้ถึง18ตุลาคมนี้นะครับใครสนใจมาร่วมงานได้นะครับผมว่าแล้ว จริง
อ่ะ feedback จบ fan day ของเราไปเนาะเป็นยังไงบ้างครับผมความรู้สึกดีมาก
ครับ ดี feedback ดีมากแฟนคลับที่มาร่วมเขาก็บอกว่าเหมือนเขา เหมือนไปแบบ fulfill ความรู้สึกเขาเพราะว่าเรายังไม่เคยมี fan meet ที่ประเทศไทยเลยเวลาเรามีเราก็เป็นแบบเป็น feel แคน feel แคนว่ะเป็นคอนเสิร์ตเสียมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ก็เหมือนเป็น fan meet ที่มีความใกล้ชิดมีความ แล้วก็ เหมือนที่ผมได้พูดไปอะอันนี้เป็นแบบพอปิดห้องนั้นไปอะทุกคนคือคนที่เขารักเรามากอะไรอย่างเงี้ยก็พอมันได้เกิดขึ้นมาจริงๆเราทำให้วันนั้นร้องไห้หนักมากเราก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support กันนี่เขาก็มากันเต็มเลยเหมือนกันวันนี้นะครับขอบคุณครับ อืม
feel บรรยากาศมันอิ่มมันอะไรขึ้นมาเลย
มันอิ่มมันอิ่มแหละเพราะว่า มันอิ่มด้วยเรากับพี่เอิร์ธผ่านอะไรกันมาตั้งแต่แรกตอนที่แบบผมเล่นเรื่องแรกแล้วมันก็ทำให้เรามีวันเนี้ยมันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากแล้วก็แฟนคลับก็ผ่านด้วยกันมาตั้งแต่แรกนะขอบคุณขอบคุณจริงครับ
อืม
เราได้รับพลังแบบไหนจากแฟนๆตลอด
แฟนคลับแบบส่งให้
ทุกวผมอะเมื่อก่อนอะผมจะเป็นคนไม่เข้าไปส่อง DM เลยนะแบบ DM ตัวเองเนี่ยคือไม่เคยเข้าไปส่องมา3-4ปีแล้วล่าสุดอะได้มีโอกาสกลับเข้าไปส่องเนี่ยมันคือมีแฟนคลับบางคนที่แบบเขาอะจะส่งมาเลยนะว่าวันแรกที่เขาติดตามเราอะคือเหมือนเขาแบบ day 300 กว่า day 600 กว่า day with you อะไรประมาณเนี้ยหลังๆพอแบบเราพอเข้าไปดู DM แล้วเห็นอันเนี้ยวันนั้นแบบมันแอบน้ำตารื้นแล้วก็แบบดีใจที่แบบเขาอยู่กับเรามานานมากหรือว่าจริงๆแล้วทุกคนที่ส่งมาบอกว่าเฮ้ย Have a happy day นะขอให้วันนี้คุณมีความสุขนะผมว่าแค่นี้มันก็ทำให้เรามีพลังที่จะเดินต่อทำงานในแต่ละวันแล้วไม่ต่อให้วันนั้นผมจะแบบเออไปฝึกงานมาตั้งแต่6โมงเช้ากลับมาแล้วมาทำงานต่อมันก็ทำให้ผมรู้สึกดีแล้วก็มีแรงที่จะแบบทำงานต่อครับก็ขอบคุณจริงๆ
แล้วอย่างเราก็เป็นพลังให้เขา
เป็นได้ไหมนะเราถามเขาก่อนแต่ว่าผมพยายามทำเต็มที่ผมพยายามแบบตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจ entertain ทุกคนเต็มที่ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับสิ่งที่ผมทำแล้วก็สิ่งที่ผมตั้งใจทำอืม
แต่เรียกได้ว่าวันนั้นโชว์ของคุณก็คือฮาอยู่เหมือนกันนะ
โอ้
โชว์ไหนครับ
โชว์แบบว่าเลื้อยๆอยู่เออ
เลื้อยๆอ๋อโอเคก็ดีใจทำอะไรแปลกใหม่ไม่ค่อยได้เลื้อยบ้างก็เลยเลื้อยเสียหน่อยเออ
คิดเองป่ะโชว์นี้คิดเองป่ะคะ
เลือกเองกันหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่
เออจริงอ่ะ
ก็เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำ
แบบทำ อืม
ผมไม่ค่อยได้โชว์เซ็กซี่ไม่เหมือนคุณเอิร์ธไงเราอยากจะโชว์เซ็กซี่บ้าง
เราอยากจะเซ็กซี่ป่ะ
เออ
ได้ทำเต็มที่แล้วเออครับผม
ให้คะแนน stage นั้นเท่าไหร่คะ
ให้คะแนน stage นั้น ถ้าเราให้10เราก็จะพูดเขินอยู่นะแต่ว่า
เราต้องมั่นใจ
เราต้องมั่นใจ
แต่เราอะเราให้ตัวเองแบบเต็มที่แล้ววันนั้นเราแบบทำเต็มที่จริงๆก็ให้ตัวเอง10แหละอืม
อืม
แต่เราโชว์เซ็กซี่อย่างงี้ทำไมแบบวันนั้นเออเขายังใส่แบบมีลูกมงลูกไม้คุณไม่อยากแบบลองสักครั้งหรอ
เออ
โชว์ซิกแพคล่ะ
อ้าว
นี่
อาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้จริงว่าอาจ
อ๋อ
อ๋อ
จะเร็วๆนี้ก็ได้ผมอาจจะ
หรือว่าตอนนี้ซุ่มซ้อมอยู่แบบซุ่มซุ่มซุ่มฟิตอยู่
ซุ่ม
ฟิตหุ่นอะไรอยู่ไหมมีช่วงนี้หรือว่าเรายัง
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
อ่าทำไมอ่ะ
<laughs> แล้วก็ซุ่มซ้อมช่วงนี้ก็พยายามแบบว่าออกกำลังกายลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบกลับไปใส่เสื้อผ้าไซซ์เก่าๆของเราหรืออยากจะแบบเออเราโตแล้วนะอะไรอย่างงี้
เห็นเมื่อวานพวกคุณแบบพูดว่าเออคุณมี passion อยากจะกลับไปใส่เสื้อผ้าเก่าๆอะไร
เออแล้วก็อยากจะแบบลอง เอออะไรอะ
อ่ะเดี๋ยวฟิตให้มันมั่นใจอะไรก่อนเนาะเออ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ครับ
มิกอย่างก่อนหน้าเป็นพระจันทร์มันไก่คือได้รับรางวัลจากแบบ
ครับ
YMT ซีรีส์วายแห่งปีนี้เรางานรู้สึกไงบ้างครับ
ผมถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะได้มาประมาณ2รางวัลที่เป็นรางวัลระมีระดับเอเชียอะไรก็อีกอันหนึ่งครับก็
อ่าใช่ครับ
มันดีใจนะแล้วก็ ผมว่าทุกคนที่ร่วมทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังพี่ออฟผู้กำกับหรือว่าตัวนักแสดงทุกคนคือเราตั้งใจทำมันเต็มที่จริงๆแล้วบอกเลยว่ามันเป็นซีรีส์ที่ผมแบบ ผมให้มันแบบมาพอๆกับ ทุกเรื่องที่ผมเล่นอะหมายความว่า
อืม
คือครั้งเนี้ยเป็นเหมือนเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้การทำงานมาแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างเงี้ยผมแบบ ใส่กับมันลงไปแบบเต็มที่แล้วผลตอบแทนมันก็อย่างที่ทุกคนให้อย่างได้รับรางวัลอย่างเงี้ยมันทำให้ผมดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกการตอบรับครับ
อืมอย่างพี่ยอฟก็แบบว่าชื่นชมทั้งเอิร์ธมิกแล้วก็ตัวแบบน้องเจมีไนน์โฟร์
หลังๆเขารับรางวัลเขาก็ส่งข้อความมาเลยว่าแบบ
เออใช่ไหมเออ
เออดีใจแล้วก็แบบ
ยังไงเอ่ย
ขอบคุณอะไรประมาณเนี้ยผมก็ขอบคุณเขามากครับ
แล้ววันนี้มิกให้เรื่องนี้เป็นแบบ masterpiece ของเราหรือยัง
เป็นแบบ masterpiece ของเราเลยไหม
ผม ให้เป็น masterpiece เพราะว่าผมได้ทำงานและเรียนรู้งานมามากที่สุดแล้วแล้วมันก็เป็นผลงานครั้งล่าสุดของผมเนี้ยน่าจะเป็นแบบ จะพูดยังไงมันก็เขินๆอยู่นะแต่ว่าผมให้มันน่าจะเป็นผมมี potential ในการแสดงสูงสุดแล้วผมได้ทำงานเนี้ยแล้วมัน คือก็ถือว่าเป็น masterpiece แหละครับก็ขอบคุณครับอืม
อืม อย่างเรื่องนี้มันทำให้แบบการ เรื่องการแสดงของเรามันก้าวไปอะไรเออพัฒนาขึ้นจากเรื่องนี้หลายคนมองอย่างนี้
อืม เป็นเรื่องที่ทำให้ผม deep กับทุกเหตุการณ์แล้วแบบผมปู background ทุกครั้งที่มีการเวิร์กช็อปเงี้ยมันลงไปลึกมากหรือบางทีมันไม่ได้มีอะไรเลยนั่งรอระหว่างนั่งรอเซตเนี่ยเพลงเข้ามาผมก็แบบปล่อยผมร้องไห้ไม่หยุดเป็นชั่วโมงอะเพราะว่าการที่เราดึงดาวไปกับตัวละครนี้ก็ผมว่ามันก็เป็นอีกความสำเร็จหนึ่งในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่แบบพยายามทำมันมาตลอดผมอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งมากอย่างเงี้ยผมเรียนสายวิทย์มาความเป็นตรรกะในตัวผมเยอะมากเลยศิลปะมันเป็นอะไรที่ยากแล้วเราต้องปล่อยใจไปกับมันจริงๆครั้งนี้เหมือนเป็นครั้งแรกที่ผมสามารถปล่อยใจกับมันได้เกิน80อะไรเงี้ยอืม
อืม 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 แต่มันตอนมันได้รางวัลเรามันภูมิใจหรืออะไรมัน
ภูมิใจภูมิใจจริงๆครับก็อย่างที่บอกขอบคุณทุกอย่างเลยขอบคุณทุกคนขอบคุณ
อืม
GMMTV ขอบคุณพี่ถาด้วยครับอืม
อืม
เรียกได้ว่าเราก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของเราไปเลยป่ะคะ
เว้ยผมว่ามันก็กิจการมันก็น่าจะมีเรื่อยๆอะพวกเราก็ยังแบบต้องพัฒนาต่อไปอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เพิ่งทำงานในตรงนี้ได้ไม่นานมากเองครับอืม
แล้วคุณเห็นไหมว่าแบบในโซเชียลเนี่ยแฟนๆก็แบบว่าปี 2021 22 23 ก็มีเอิร์ธมิกมาตลอด 2024 เราจะเห็นเอิร์ธมิกอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ฝากไปถึง24 2024 แล้ว
ก็ อ่า ก็
อ่ะ
เราดูแล้วกันเราดูแล้วกัน
เออ
ไม่ spoil สักนิด
ครับ
เออเออ spoil มีอะไรแบบ
ไม่ไม่ไม่ชอบ spoil ไง แต่ว่าถ้า เออเธอก็รอดูละกันเธอเตง
ไม่พูดทำมือก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะทำมือว่าส่งใจให้นะครับ
เออแต่เขาบอกว่า2023 23ข้าม24คือของคุณจะมีแบบให้ได้แบบโห
<laughs> ฮะ
กันดาวหลากหลายเลยนะ ก็ที่ฟังมาหลาก
อ๋อ ที่พี่แบ็คออฟพูดเหรอ
เออ โอ้ เขาเริ่มมีแบบเออจะอุบไว้หรือว่ายังไงตัวคุณ
ก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เออ
อ๋อมีหรือไม่มี
ก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เออ
ให้คิดเอาเอง
เอออืม
อ่า
เฮ้ยเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ยังไม่บอกอะไรยัง เออ
<laughs>
เดี๋ยวหลุด
อ่ะเร็วๆนี้จะไปเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่น
อ่ะ จะไปญี่ปุ่นอ่ะ
ครับครับเดี๋ยวจะไป
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เฟส
เดี๋ยวก็มีซุ่มซ้อมเพลงไปแล้วมีการเราคิดโชว์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะโชว์อะไรบ้างครับก็ฝากแฟนๆนะครับผมเจอกันที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้ครับอืม
อ่ะแล้วเราจะไปโชว์เซ็กซี่ที่คนญี่ปุ่นดู
เฮ้ยแก
เอ้ย
เฮ้ยแก
ไม่ได้หรอ
เราอาจจะโชว์เซ็กซี่ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเราทั้งพี่เอิร์ธอะเป็นคนที่ชอบเพลงแนวเพลงคล้ายๆกัน
อืม
ผมว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะได้ เห็นอะไรอีกครั้งหนึ่งอืม
อย่างเรื่องภาษา
มีซุ่มซ้อมเพลงญี่ปุ่นไหม
เราภาษาญี่ปุ่นไหม
ฮะมี
มีเออเราภาษาญี่ปุ่นเป็น
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
ภาษาไหม
มี
เออ
พยายามจำอยู่เนี่ย
เออที่จริงเราได้เป็นแบบทักทายหรือเป็นประโยคยาวๆอะไรได้ไหมสำหรับเราก็เออน่า
<laughs> ครับ ให้
เออให้
ให้ ให้
เอามาเอามา
มีไปแบบซ้อมไว้ประโยคซ้อม
เออ ซ้อมมาเออประโยคแบบ
สมมติไปแบบให้เราหิว
เออ
เออบอกรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะอยากได้ยินไหม
ข้าวอะไรอย่างเงี้ ย
อืม <laughs>
เออคือยังไม่ได้เป็นอะไรที่ยาวๆแต่ว่าเออ
เออใช่ก็
จะมีไปเรียนหรืออะไรก็เดี๋ยวเราก็ต้องมีไปเรื่อยๆแหละ
มีแบบผม ก็มีเป็นคำๆอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าพูดเป็นประโยคก็ยังแบบไม่ค่อยได้เดี๋ยวช่วงนี้ก็ยุ่งๆด้วยแต่ว่า
อืม อืม
เนี่ยเดี๋ยวก่อนไปอะเดี๋ยวจะตั้งใจไปนั่งศึกษาประโยคทั้งประโยคเลยครับ
เราจะเน้นอะไรสั่งอาหารหรือวะ
เออมา
อ่า
<laughs> เนี่ย
Survival หรือ
สรุปเขียนอยู่ที่มือ
หรืออะไร เออเหลือ
<laughs> ก็
แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็เตรียมชมได้เลย
อ๋อครับผมเตรียมโชว์เลยนะครับ
เออ
เออ
เออ ช่วงนี้เธอทำงานเหนื่อยเยอะมากแล้วเธอก็
ก็มันหนัก
ครับ
ฝึกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อฝึกงานตั้งแต่6โมงครับเมื่อเช้าก็ไปฝึกมาครับเออ
ใช่ มันเหนื่อยไหมเธอ
มันเหนื่อย
เหนื่อยไหมก็ต้องพูดตรงๆว่าเหนื่อยแต่เราก็อยากที่จะเรายัง เราอยากจะทำงานอะไรเงี้ยเพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดบางทีแบบเราไปฝึกงานหรือเราไปเรียนแบบจริงจังอย่างเงี้ยบางที เวลามีงานเข้ามาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่สามารถรับได้ถ้าเกิดอันไหนรับได้ผมก็จะรับแล้วต่อให้เหนื่อยแค่ไหนผมก็จะวิ่งมาต่อให้ได้อะไรเงี้ยเออถ้ามีโอกาสเข้ามาครับก็
อืม เออ
ฝากลูกค้าโทรมาได้นะครับ
เออแล้วเธอจัดการ
ติดต่อมาได้ครับครับ
เอาจัดการระเบียบชีวิตเธอยังไง
อ๋อก็จริงๆแล้วมันก็จะมีเวลาเป็น schedule แหละว่าฝึกกี่โมงถึงกี่โมงแล้วเราสามารถรับงานได้ถึงกี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยหรือบางทีมันเป็นเวรอย่างเงี้ยเราก็มีอาจจะแบบถ้าสมมุติว่าติดจริงๆเราก็อาจจะแบบขอสวิตช์เวรอาจจะไปอยู่เวรดึกหน่อยหรืออาจจะแบบขอไปฝึกวันอื่นอะไรประมาณนี้ครับก็พยายาม
อืม อืม
manage มันให้ดีแล้วก็เพราะยังไงเราก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่เราก็คือคนที่ต้องเรียนหนังสือแล้วผมก็พยายามกักเก็บความรู้ให้มันได้มากที่สุดแล้วก็พยายามที่จะควบคู่ไปกับการทำงานอะไรเงี้ยอืม
อืมมันไม่ได้เหนื่อยเกินไปใช่ไหมสำหรับนี้เออ
ใช่
มันไม่ได้เหนื่อยเกินไปเพราะผมว่าคนเราทำได้เนาะผมก็ทำมาตลอดอะไรเงี้
มันดูแบบทั้งงานเยอะ เรียน อืม
ก็
อืม
ยอืม
แฟนหลายคนเห็นเธอแบบลงไอจีแบบบ่นเหนื่อยบ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออโพสต์แบบ
อ๋
เขาก็เป็นห่วง
เหนื่อย
อจริงๆไม่ต้องห่วงอะสบายมากครับผม
เรา เออก็คือยังรับไหวใช่ไหมยัง
สบายมาก
ไหวอยู่
สู้ไหว
ยังรับไหว
เฮ้ยจริงๆก็โทรมาอีกได้นะเรื่อยๆเด้อจริงๆเราก็ทำงานได้ตลอดเวลานะ
เดี๋ยวเรารับสายไม่ทันนะมิกนะ
อันนี้เราทำงานหนักเพื่อเราจะโชว์ศักยภาพให้สปอนเซอร์คลินิกเราเห็นหรือเปล่า
เธอ โอ้โฮ
สปอนเซอร์หลักที่เราไปขอเขาไว้
ได้เหรอ
ให้เขาเห็นถึงศักยภาพเราหรือเปล่า
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณมิกรับไหมอ่ารับ
หรือเปล่าเพราะว่ามิกก็เขาเกริ่นไม่ให้หรอกว่าถ้าอยากคลินิกเดี๋ยวสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของอนาคตละกันแต่ว่าจะพยายามตั้งใจเรียนให้แบบเก็บความรู้ในช่วงปีสุดท้ายให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของการหลังจากเรียนแล้วผมว่าอีกหน้าที่หนึ่งที่มันจะทำให้เราพัฒนาฝีมือคือเราต้องไป practicing จริงๆอะไรเงี้ยต้องไปคอยรักษาจริงๆอะไรเงี้ย
มันเหลืออีกเยอะไหมมิก
ไอจังหวะเหนื่อยสุดๆอะนึกบอกตัวเองยังไงบ้างว่า
บอกตัวเองว่ายังไงเหรอ ออกอากาศได้ปะเนี่ย <laughs> ไม่แต่ก็ไม่
เอาแบบที่ออกได้
จริงๆก็ไม่บอกตัวเองว่ายังไงหรอกเพราะสุดท้ายแล้วผมว่ามันคือผมว่าผมตีว่ามันคือหน้าที่นะ
เออ
มันคือสิ่งที่เราต้องทำ
อืม
เราเป็นนักศึกษาหน้าที่ของเราคือรับผิดชอบการเรียน
อืม
แล้วเรามี career ของเราก็คืองานเราก็ต้องทำหน้าที่งานของเราให้ดีอะไรเงี้ยก็ต้องควบคู่ไปให้ดีที่สุด
ระยะเวลามันเหลืออีกนานไหมเธอ
เรียนอีกนานไหมเรื่องเรียน
12 เมษาครับ
อ๋อ
นี่ไม่ได้นับถอยหลังนะจำเวลาได้เฉยๆใช่
เออ ก็ไม่5-6 เดือน ก็ถือว่าเร็วตาม
ก็ ใช่ก็เป็นคือจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะเหลือแค่ฝึกงานเลยแหละเออไอ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น senior project หรืออะไรอะไรต่างๆที่มันจริงๆต้องทำอะไรเงี้ยคือผมมาทำมาแล้วเหลือแค่ฝึกงานแหละที่แบบเออมันเป็นช่วงเวลาที่เราอะต้องทำงานแล้วปีที่แล้วผมก็เต็มที่ให้กับงานไปแล้วผมว่าปีนี้มันก็คือสิ่งที่เราต้องกลับไปทำให้มันจบ
เออ แต่เธอก็เก่งมากเลยนะงาน
งานก็แบบเออ
บันเทิงก็ แม่เอองานเรียนเธอก็เออ control ได้อยู่
เลิศ ลูก
ผมก็ว่าบอกตัวเองทุกวันเลยครับว่า เยี่ยมแล้ว
เออ เก่งแล้วเก่งแล้ว
พยายามทุกวันเลยฮะ
โอเคเนาะโอเค
ครับ
ขอบคุณมิกครับเอาอินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
insert ใช่ไหม
อินเสิร์ตถ่ายรูปอ่ะกล้องไหนเรียกได้เลย
อ่ะผมไล่มาจากฝั่งนี้ก่อนนะพี่นะ
นี่นะ อ่าได้ได้ได้
โอเค
เธอกด